สวัสดีครับสวนฟาร์มความสุขครับความสุขง่ายๆที่คนกันยาได้ ปามาพอราคางัวตลาดนัดภูทองจังหวัดพะเยานัดวันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะวันนี้งัวเข้าหลายขนาดนักครับคนเลี้ยงก็เข้าห้อง ปอกก้าก็หลายนัดวันนี้เต็มสตรีมเต็มแม็กครับงัวก็หลายปอกก้าก็หลายต่อรองราคากันอยู่ที่ แปดพันสองร้อย บาทครับสามตัวไปเอาตัว แปดพัน ไป แต่ ต่อรองกันอยู่แต่มันเป็นงัวไส้งัวสเปคครับงัวจี้งัวเอาไป ขุนไปต้อมไปช้ำถ้าสมมติว่า อันนี้งัวมาถึงปีหรือว่าปีปลายน้อยนี่คือเอาไปเลี้ยงสักหกเดือนถึงปีเขาก็จะได้เป็น งัวสองขวบ งัวสองขวบก็ไปเป็นปอได้ขุนได้ตอได้ตอมได้แต่ราคานี่ งัวหนุ่มจี้ไปไปขุนยังไม่ได้นะครับต้องงัวปีปลายขุนแล้วจะขึ้นเร็วเนาะแต่นี่งัวหนุ่มหัวงัวหนุ่มงัวขวบ หรืองัวลุ่มขวบเนาะงัวหลักเดือนถึงขวบ ต้องไปเลี้ยงแหมครับเลี้ยงเป็นหกเดือนเป็นต้นไป ถ้าเลี้ยงเป็นหกเดือนแล้วก็จะเป็นป่อคืนมาให้มันดีได้แล้วก็เป็นงัวขุนไส้กลางเนาะ งัวขวบขวบปลายก็ตกหมื่นหมื่นปลาย อันนี้เป็นงัวแม่ งัวแม่กับแม่โค้งไส้ใหญ่นะครับที่เป็น พ่นสีนะครับตัวสิบปลายสิบปลายนี่ครับพ่นสีพ่นสีนี่คือเพิ่นซื้อขายเรียบร้อยแล้วเนาะตัวหมื่นปลาย งัวป่อก็อยู่ที่สาวแก่ๆสามสิบต้นๆสามสิบกลางๆแล้วแต่ต่อรองราคากันซื้อมาตัวใด ขายตัวใดเนาะ โค้งผอมยังถูกอยู่ครับถ้าใครซื้อราคางัวตอนนี้อยากเอาไปทำให้อ้วนก็เก็บราคาก็น่าลงทุนครับซื้อแค่หัวอาหารแล้วก็ยังให้ตุ้ยมันก็ได้กำไรแล้วถ้าเลี้ยงหลายตัวเนาะแต่ทุนมันก็ต้องหนัก งัวแม่ลุ่มหมื่นหมื่นปลายน้อยนี่เยอะแยะมากมายครับ หาเลี้ยงหาตอมได้คนละตัวสองตัว กูไม่ลูกกูไม่ลูกถูกขนาดนักครับถ้าแม่ผอมซ้ำให้ กูไม่ลูกลูกปู้ต้องการกว่ากูไม่ลูกลูกแม่เนาะอย่างเช่นกูไม่ลูกลูกปู้นี่เหมาะครับ หัวสาวปลายหลายถึงสามสิบต้น กูนี่เนาะ แล้วแต่ต่อรองราคากันแต่ใจลูกงามครับตัวนี้ย่นหนังหนา ถ้าใครยังฮักยังชอบในการเลี้ยงงัวก็เอาไปเลี้ยงไปต้อมหางัวผอมๆไปเลี้ยงไปต้อมครับเดี๋ยวก็ซื้อขายคืน ถ้าใครอยากได้งัวจะได้หางัวจะได้คือเขาคัดฮื้อหรือซื้อมาต่อมือเดียวราคาปะว่าปะฟังก็โทรมาได้ครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก สอง เก้า ศูนย์ หกหรือใคร อยากเจาะสะสนสะพาย ซื้อไปแบบเป็นสนสะพายก็เจาะไปฮื้อได้ทายพยาธิบำรุงได้ได้ก็เลี้ยงครับเลี้ยงตุ้ยแล้วก็ห้องห้องไปเอาเนาะ มันตุ้ยละเด้อสามเดือนหกเดือนมันตุ้ยละเด้อราคาจะได้ก่อยว่ากันนำกำ ถ้าใครอยากฮื้อบริการ ฉีดยงฉีดยาเอายาอย่างของก็บอกกันได้เข้าล้ำน้ำลง อันนี้งัวเหล่ครับงัวเหล่ก็สาวปลายตัวนี้เนาะ สาวปลาย หลายอยู่ แต่พ่อแม่พี่น้องมีสายเหล่ราคามันแพงกว่าบราห์มันครับ ปู้ ปู้เหล่ ตัวบ่ค่อยใหญ่เท่าใดแต่ราคาใหญ่ แต่บราห์มันบัดเดี๋ยวนี้ละตัวใหญ่ราคาน้อยครับ งัวใหญ่ราคาถูก แต่แต่จั่งกิโลนี่มันก้านงัวใหญ่น่ะเนาะ แต่ราคางัวไซส์หมื่นปลายนี่ขายดี แล้วก็สองหมื่นต้นต้นครับ ขายดี ถ้าใหญ่ล้ำไปสามหมื่นปลาย สี่หมื่น ห้าหมื่นนี่มัน มันซื้อขายกันราคาถูกเนาะ ถ้าใครมีก็เอาไว้ก่อน ถ้าเอาไว้บ่ได้ก็โทรมาครับ หรือมาแอ่วกาดผ่อก่อนก็ได้ครับกูนี่ครับ
หัวแต่
แม่ซื่อใหญ่ตัว
หัวแต่หัวหวาว
แล้วก็แม่ต้อง
สิบสอง
ต้องยังบ่ใหญ่เนาะขายซาวห้านะครับ
สิบสองเลย
นี่งัวตัวเก่าเนาะ บอกราคาได้เลยว่าขายสองหมื่นห้า สองตัวนี้นะ สองหมื่นห้า ถ้าใครอยากเอาไปเลี้ยงไปตอมกับไซส์นี่ครับ ไซส์กำลังเหมาะ ใสๆแบบผอมกันแก่ ตัวสิบสองเกิ้งให้แต่นะครับนี่ นี่เขาจะไล่เข้าไปในคอกแล้วก็จะเอางัวไปส่งแล้วครับ มาเดียวนะ กินข้าวกินน้ำ ทำบงทำใบเอางัวไปส่ง เอางัวไปส่งเปิ่นครับ ตั้งหน้าหนึ่งงัวเขินเนาะ แล้วก็ งัวสองตัวตั้งหลังนี่เอาไปส่งเปิ่นบ้านกวนครับ ลังท้ายไปสองตัว ไปส่งบ้านกวน เปิ่นสั่งไว้เรียบร้อยนี่ครับ เอาไปลงเปิ่นงัวขุน
ไม่เห็นรถตีหลากเสียงตะกี้ก็รถกระบะ
ถ้าได้ปีปีปลายสองปีเนี่ยเปิ่นก็จะฮ้องไปพอ
หกล้อนะ เพื่อนน้องครับ
ว่าราคามันเป็นกันก็คือเราพอคนแรกอีกแกว่า ราคาก็
ฟังเสียงกับเอิ้นกันได้ครับ
งัวแม่มันใหญ่
เอ้ยนะ
ราคาก็ตามนั่นเนาะ
บ้านไปได้ครับแถวไป
มาเดียวราคาปัจจุบัน มาเดียวก็ กลับมาล้างรถครับ ล้างรถละ ถ้าใครมีก็โทรมาได้ครับ ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหกสองเก้าศูนย์หก หรือแอลการ์ดนัดตลาดภูทองจังหวัดพะเยาก็ได้